มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขลับวงในนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขลับวงในงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดเลขลับอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะกับเลข 3 ตัวนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยค่ะกับเลข 3 ตัวนะคะ และก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับงวดนี้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดเลขลับวงในงวดนี้ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 กับเลข2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ